ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีปืนนะครับสำหรับในกิจกรรมนะครับปืนฟรีปืนใหม่นะครับสำหรับ HBRa3 นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแลกแล้วก็ผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับ การเล่นแล้วก็ของแต่งต่างๆนะครับผมก็แต่งไว้ทั้งหมด2เซตนะครับในปืนนี้นะครับเดี๋ยวก็แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวก็มาดู skin กันก่อนครับนี่ใครยังไม่เก็บแต้มนะก็ไปเก็บแต้มกันได้ครับผมเก็บไม่ยากครับแป๊บเดียวนะครับนี่ ดูนะครับ skin โอ้ยังแจ่ม สวยอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะปืนนี้ คือเป็นปืนที่นิ่งแล้วก็ดีมากๆนะครับปืนนี้นะครับดีนิ่งแบบจัดๆนะครับก็แลกไปก่อน ใครยังแต้มไม่ครบนะครับก็ไปเก็บแต้มกันได้ครับผม skin อย่างจ้าบ HBRa3 นะครับ ได้เลยนะครับนี่แลกมาแล้วนะครับก็นี่ครับยังมีอันอื่นของรางวัลอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับนี่ครับแต้มก็มีจากการ login นะครับในการ login เอานะครับอันนี้ก็ login วันต่อวันไปนะครับแล้วก็มีเล่นจัดอันดับนะครับหรือว่าจะลง Armada Stick นะครับ ได้ทั้งหมด6แมตช์นะครับเลือกอันไหนก็ได้ครับ จะเป็นจัดอันดับหรือว่า Armada ก็ได้ครับผม ก็จะได้แต้มเยอะนะครับอันนี้นี่ผมก็เก็บครบมาแล้วนะครับเล่นไม่นานครับวันเดียว แล้วก็นี่ครับมาดู skin ก่อนนะครับในส่วนของ skin นะครับ scope อันนี้ก็น่าจะเหมือนอันนี้นะครับ ก็ใกล้เคียงแต่อันนี้นะครับ skin ก็ scope ก็จะดีกว่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดู skin อันนี้ก่อนครับติดตั้งก่อนเลยครับ ปึ๊บ ในส่วนของเซตแรกผมก็จะเป็นแบบควบคุมนะครับในการควบคุมให้ยิงง่ายนะครับปืนนี้ก็ยิงนิ่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าแต่งให้มันนิ่งก็คือแบบ นิ่งบ้าครับ ยิงแบบง่ายมากนะครับสำหรับ skin นะครับดูความนิ่งนะครับในเซตแรกนะครับ โอ้โหคือแบบนิ่งแบบนิ่งแบบจ๋าๆเลยนะครับ ไม่ต้องควบคุมมากครับเลื่อนซ้ายขวาก็พอครับนิ่งมาก ดูนะครับเซตแรกนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูในของส่วนของของแต่งนะครับมาถึงก็ลำกล้องก่อนเลยนะครับก็นี้นะครับระยะ damage แล้วก็แรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้งนะครับนี่อันนี้คือ แล้วก็ความแม่นยำนะครับโอ้โหคืออันนี้ถ้าใส่อันนี้เข้าไปคือนิ่งมากๆนะครับ ลองเอาไปแต่งดูได้นะครับสำหรับลำกล้องตัวนี้นะ แล้วก็ damage นะครับระยะก็คือดีนะครับแล้วก็ พันท้ายก็เป็น-9นะครับเวลาเล็งยิงนะครับนี่เดี๋ยวผมก็จะไปปลดล็อกอันนี้มานะครับในเซตที่2นะครับ อันนี้ก็คือแบบ the best เลยนะครับอันนี้อย่างตึงนะครับสำหรับของแต่งชิ้นนี้นะครับ คือแบบปลดล็อกก็ไม่ยากครับแต่ผมจะใส่อันนี้ไปก่อนนะในเซตแรกแล้วก็เลเซอร์ก็เป็น-8เวลาเล็งยิงความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ ในส่วนของเลเซอร์นะครับอันนี้ก็เพิ่มความแม่นยำนะครับเซตนี้ก็เน้นยิงไกลหน่อยนะครับแล้วก็ความแม่นยำเยอะๆนะครับนี่นะครับ ถ้าจะทำอนุก็นี่นะครับความแม่นยำมันไม่เล็งยิงนะเพราะว่าอนุมัน จะปลดล็อกพันท้ายอนุก็ต้องใส่อันนี้นะครับ แล้วก็-8เวลา magazine นะครับ-8นะครับแล้วก็ลบเวลา reload 18นะครับอันนี้นะครับที่ผมใช้นะครับในเซตแรก หรือว่าจะใส่เป็น14ก็ได้นะครับใครแบบไม่พอนะครับผมก็จะเน้นโหลดไวหน่อยนะครับ แล้วก็คลิปหลังแล้วก็เป็นความแม่นยำนะครับสำหรับคลิปหลังของผมนะครับที่ผมใช้นะครับในเซตแรกนะครับ นี่เดี๋ยวไปดู damage นะครับ damage ในระยะต่างๆนะครับคือโห damage ดีมากนะครับระยะใกล้นี่คือ31นะครับ ยิงท้องนะครับแล้วก็ยิงข้างนะครับก็31นะครับ ยิงหัวนะครับจะอยู่ที่33นะครับ ดีมากถอยออกมายังไม่ลดนะครับยัง31เหมือนเดิมนะครับ คือจะไปลดระยะที่ไกลกว่านี้นะครับนี่ดูนะครับการควบคุมคือนิ่งนิ่งเวอร์นะครับปืนนี้ เรียกว่าปืนเป็นปืนที่นิ่งที่สุดอีกกระบอกหนึ่งนะครับนี่นะครับ damage ถ้าลดนะครับก็จะระยะนี้นะครับเหลือ22นะครับ ยิงหัวก็จะเหลือ28นะครับในระยะไกลนะครับก็คือยังแรงนะครับ ยิงระยะไกลนี่คือง่ายมากนะครับปืนนี้นะครับถ้าใส่กล้องเพิ่มเข้าไปก็จะโคตรตึงนะครับเดี๋ยวไปดูในการเล่นกันบ้างครับผม skin ก็คือสวยดีนะครับ skin ลวดลายก็แจ่มว้าว นิ่งความนิ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสายนิดเดียวเองนะครับสำหรับการเล่นนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกัน ไหนไปไหนกันหมด เป็นปืนที่ยิงง่ายกระบอกหนึ่งเลยนะครับสำหรับมือใหม่อะไรแบบนี้นะครับคือ โอ้โหดีมากๆนะครับในการเล่นปืนนี้นะครับ ใครยังไม่พอใจเซตนี้นะครับเดี๋ยวก็ ข้ามไปดูเซตที่2ก็ได้นะครับสำหรับ เซตที่ โอ้โหอย่างตึงนะครับอีกเซตที่2นะครับก็ตึงพอๆกันเลยนะครับ เอาไปลงแรงอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหสบายครับแจ่มว้าวเลยนะครับ เซตนี้ก็ตอนแรกผมก็จะยิงระยะไกลนะครับแต่ว่า เล่นแบบติดบุกซะแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาอยู่หน้านะครับก็ยิงได้นะครับ นิ่งนิ่งนิ่งมากนะครับขึ้น scope ก็ช้ากว่าเซตที่2นิดหน่อยนะครับแต่ก็เซตที่2ก็จะขึ้น scope เร็วกว่านี้นะครับ คือเอาไว้บุกแบบ อย่างโหดนะครับเซตที่2ปืนนี้นะครับ ใครยังไม่เคยเล่นเอาไปลองกันได้ครับแบบดีจริงๆนะครับไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ ลองไปแต่งเล่นกันได้นะครับ scope ก็ดีมากๆนะครับในการเล็งก็ง่ายนะครับ ระยะไกลก็แทบไม่ต้องติดกล้องเลยนะครับ ใช้ scope จากปืนได้เลยนะครับคือ แล้วปืนก็ไม่ค่อยดีดนะครับ นี่ครับสรุปของปืนนี้นะครับในเซตแรกนะครับ มาดูการเล่นนะครับ ความนิ่งของปืนนะครับในการยิงระยะต่างๆนะครับ แล้วแม่นด้วยนะครับปืนนี้นะครับระยะไกลก็คือแม่นมากนะครับ แถม damage ยังตกไปนิดเดียวนะครับโอ้ย เขาก็ชักออกมาแล้วนะครับ HBRa3 นะครับ เอ้ย snipe ว่ะตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนว่ะ ไหนวะ ตายเลยรถระเบิด ระเบิดไฟไปก่อนโอ้ยไม่ว่ะตรงนี้ว่ะ ดีจริงๆปืนนี้ skin ก็อย่างจ้าบนะครับ ปึ๊บเฮ้ย ไอ้เรียบร้อย อ่ะ ตาย เดี๋ยวใส่ลูกกระสุนหน่อยพวก ระยะไกลก็เสร็จสิ ทะลุด้วยนะครับปืนนี้ ไหนโอ้ยมากัดตายเลย ก็ประมาณนี้นะครับในเซตแรกนะครับก็เดี๋ยวจะไปในเซตที่2กันไวๆนะครับนะเดี๋ยวก็มาดูในเซตที่2นะครับเซตที่ผมแบบ โคตรชอบนะครับสำหรับเซตนี้นะครับใคร เอาลองไปแต่งก็ได้นะครับเซตนี้นะครับนี่ ปากกระบอกเป็น25ระยะ damage นะครับ แล้วก็ลำกล้องนะครับก็เป็น -7 เวลาเล็งยิงนะครับอันนี้เลยนะครับ บอกเลยเซตนี้อย่างตึงนะครับ เล่นง่ายมากนะครับสำหรับเซตนี้แล้ว-6เวลาเล็งยิงนะครับ-10ตัวกระตุกนะครับแล้วก็ความดีเลย์วิ่งยิงนะครับแล้วก็แรงดีดนอนแรงดีดแนวตั้งความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเมื่อไม่เล็งยิงนะครับ สื่อสุดๆนะครับแล้วก็ความ แม่นยำเมื่อเล็งยิงก็เลเซอร์-8นะครับเวลาเล็งยิงครับแล้วก็ magazine ผมจะใส่เป็น14นะครับในเซตที่2นะครับ ว่าเน้นแบบ ลุยๆนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับแล้วก็ perk นะครับที่ผมใช้นะก็เป็นนี่นะครับ สไลด์ได้นะครับตอนใส่แม็กนะครับแล้วก็ ก้าหมัดนะครับหมัด ก็ไปดูนะครับในเซตที่2นะครับโอ้โหแบบ โอ้โหไม่ดีมากนะครับในเซตที่2นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อย่างแจ่มนะครับผมโคตรชอบนะครับ skin นะครับ ก็มีสายนิดหน่อยนะครับก็ยังนิ่งเหมือนเดิมนะครับขนาดแต่งแบบนี้นะครับก็ยังนิ่งอยู่ดีนะครับเพราะว่า ปืนมันนิ่งค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บไหน ไม่ได้ถือปืนเลยสิ ไหนอยู่ข้างในนี่คนหนึ่ง เดี๋ยว เฮ้ย เรียบร้อย ยิงง่ายมากนะครับทุกคนโอ้โหปืนคือดีมากนะครับ แจ่ม แบบนี้ ลุยได้สบายนะครับ สองคนไปที ตัวที่สี่ไม่เดอ้าวไม่ตายเหรอวะเพื่อนเก็บซะงั้นครับ บุกได้ทุกระยะนะครับเซตนี้เดี๋ยวมาแล้วเห็นมีคนหนึ่งมานะครับ ไหนมาแล้ว เดี๋ยวไปตั้งป้อมก่อนปึ๊บ เรียบร้อย ดักทางนี้ดัก ด้านหน้าวะ ไม่ตาย โดนไปโอ้โหติดกำแพงซะงั้น มาอีกที โอ้โห โอ้ยตัวนี้ยิงเร็วอะ MC อะ ไปเครื่องบินไปก่อน ลุยลุยลุยทุกคนลุยลุย ก็จะเน้นขึ้นหน้าเลยนะครับ ปืดเรียบร้อย หลัง จากทางนี้ดีกว่าครับด้านซ้าย มาด้านขวาว่ะ โอ้ยตรงกลางก็มา เดี๋ยวระเบิดไฟไปก่อน ผมลืมเปลี่ยนระเบิดนะครับ ใช้ระเบิดไฟอีก เฮ้ยไม่ได้เอาระเบิดนู้มา ไหนนี่หลอยหลังซะเลย โอ้ยมันลอยหลังด้วยเอาลูกกระสุนไม่ได้เติมมาเด้อ สงสัยลืมเติมลูกกระสุนนะครับคนนั้น เดี๋ยว โดนไปอีกทีจะโดนสักคนไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยสไลด์ติด โอ้มาสองเลยว่ะตรงนี้โอ้โห โดนโดรน โยนโดรนไปแล้วก็โดรนของเขามาโดนเรานะของผมหายนะครับ ติดกำแพงเงี้ย ไหนเฮ้ย โอ้โห โดนลูดว่ะ โดนคิด ขอแก้แค้นหน่อยเถอะ อย่าเอากินมายิงระยะไกลเหรออ้าว ระเบิดตายเลย โอ้โหอย่างตึง อย่างนิ่งนะปืนอ้าว โอ้โหโดน M16 ว่ะเฮ้ยโอ้นี่ก็สุดยอดปืนนะครับ M16 เดี๋ยวดัก ออกมา โอ้โหโดนระเบิดเดี๋ยว ระเบิดไฟไปก่อนถอยก่อนครับจังหวะนี้ เกือบตายเมื่อกี้เลือดหายไปครึ่งเลยว้าเพื่อนใช้ระเบิดไฟอะ นาปาล์มนะครับ เก็บสวยเลยตรงนี้เพื่อนขอบใจเลยโอ้โห ดักรอได้เลยนะตรงนี้เฮ้ยเอ้ยโดน เดี๋ยวเติมลูกก่อนนะครับตรงนี้ แหมออกมาแล้ว เรียบร้อย2ศพ ศพสีชมพู เฮ้ยมาด้านข้าง โดนไปอีกทีแล้วกัน3 ทีแล้วนะครับ เอ้ย ตายจบพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเซตที่2นะครับโหอย่างตึงนะครับเซตที่2ดีเวอร์นะครับนะ ใครก็ลองเอาไปแต่งดูได้นะครับเซตที่2นี้หรือว่าจะเซตแรกก็ได้นะครับเซตแรกก็จะนิ่งกว่านะครับแต่ว่าเซตที่2นี่คือจะไวมากนะครับในการยิงการเล่นนะครับ คือดีเวอร์นะครับปืนนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้ครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมในการแนะนำ HBRa3 นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
Shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters.